สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนุชฟาเดียฮะรังค่ะ หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ โรงเรียนบ้านกะปปีแซ วันนี้หนูจะมาแนะนำโรงเรียนบ้านกะปปีแซค่ะ ไปกันเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านกำปงปีแซ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง รายงานผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเกณฑ์การพิจารณาทั้งสี่ด้าน ดังนี้ ด้านโรงเรียน ด้านผู้บริหาร ด้านครู ด้านนักเรียน ด้านโรงเรียน ตั้งอยู่หมู่ สาม ตำบลลุโบะเบอร์ซา อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้การบริหารงานโดย นายอับดุลเราะห์มาน อิบนุฮัจยีฮาซัน ผู้อำนวยการโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า คน บุคลากรทางการศึกษา สิบหก คน สภาพแวดล้อมของโรงเรียน สะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการด้านรักษาความปลอดภัย มีสถานที่ที่จัดกิจกรรมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีแผนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ และกิจกรรมด้านคุณธรรม กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ครูและนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ดังนี้ มีวินัย มีจิตสาธารณะ มีความพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์อย่างสม่ำเสมอ ด้านผู้บริหาร นายอับดุลเราะห์มาน อิบนุฮัจยีฮาซัน เป็นผู้ที่มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ ในการขับเคลื่อนการบริหารงาน มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ โดยใช้นวัตกรรมสวรรค์โมเดล มีกระบวนการนิเทศและติดตามผลการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ และมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน นำผลการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนา ผู้บริหารมีการปฏิบัติตามคู่มือโรงเรียนคุณธรรมของสพฐ ด้วยความโปร่งใส ผู้บริหารมีการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน และครองงาน ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ มีการออกแบบการเรียนรู้ มีสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อปลูกฝังคุณธรรม ครูมีการเผยแพร่ผลงานอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ชัดเจนและเป็นรูปธรรม ประพฤติและปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียน นักเรียนมีโครงงานตามระดับชั้นเรียนดังนี้ โครงงานโรงเรียนของฉันสวรรค์ของฉันด้วยวิถีอิสลาม โครงงานหนูหนูทิ้งขยะลงถัง โครงงานหนูน้อยวัยใสฟันสวย โครงงานหนูน้อยขยันออม โครงงานรองเท้าหนูอยู่ไหน โครงงานห้องเรียนปลอดขยะสู่ความพอเพียง โครงงานเข้าแถวเดินแถวเป็นระเบียบ โครงงานเด็กดีมีจิตสาธารณะ โครงงานห้องเรียนน่าอยู่บรรยากาศน่าเรียน โครงงานเด็กดีมีคุณธรรมรับผิดชอบ นักเรียนมีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม และสามารถสรุปเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรมได้ นักเรียนประพฤติและปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยผ่านเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนด โรงเรียนบ้านกำปงปีแซได้จัดโครงงานคุณธรรม โดยจัดโครงงานที่หลากหลาย เป็นกิจกรรมที่มีเป้าหมาย เพื่อยกระดับโรงเรียนคุณธรรม ต่อยอดให้ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ปฏิบัติตนตามคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม
จากทุกคนที่ได้ชมวิดีทัศน์นี้ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการรับชมวิดีทัศน์นี้นะคะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย